ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสามพรานนะ ข้างหน้าวัดมีไม้ตะเคียนต้นเบ้อเร่อเลย2ต้น ตึกยาวมากเลย
ป้าอย่าว่าหนูนะว่ามันเดินเสียงดังส้นสูงเองนะ
เขาไม่ได้พูดสักคำ หึ เขาจะว่ามิลินทำไมครับ เขาว่ามิลินทำไม
พุทโธพุทโธให้พูดแล้วเดินมาด้วยเหรอ
ใช่ใช่พุทโธพุทโธ ตอนนี้เราได้
นี่เรียนเขียนชื่อป้าชื่อนี้หรือเปล่า
ของสักการะมาละ
ป้าเขียนแต่ชื่อป้า
อันนี้เป็นวิหารมังกร ตึกสูงมากเลย เดี๋ยวไปไหว้พระประจำวันเกิดก่อน
ท่านจำได้นะที่ท่านพูด
จำได้ครับ ไหว้ด้านล่าง ดูสิดูสิ
ป้ารอยนิ้วมือ
ตอนนี้มือรอยมือลูกรอยมือ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละรอยนิ้วมือกับรอย คล้ายๆกัน
ไปไหว้พระก่อน อันนี้ข้างนอก
แม่ทำให้ไง
โอเคครับ มีแต่คนรักคนหลงนะอุ้มให้เอาหน้า ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปที่
มีตาตาตาลา
ที่ หัวมังกรนี่อันนี้เป็นขามังกร
มีทำอะไรอ่ะ
สวยมาก แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นข้างบนนู้นข้างบนนู้นโอ้โห
มีเรียกมังกรอีกฝั่งนึง
สร้างเก่งมากเลย เอามา
เคี้ยวเล็บ
เมื่อกี้อาม่าประทับไปเรียบร้อยหนึ่งที
เจิมแล้วเจิมแล้วเรียบร้อย
หนึ่งที
ปังปังเลยอ่ะ
ปังปังเลย
เจิมไปเลย
ฮะ กลับบ้านปุ๊บถูกหวย
ป้า
ถูกหวย
ไม่จับเล็บมังกรหน่อยเหรอจะได้มีเขี้ยวเล็บไว้ต่อกร
เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ กัน มีลิฟต์กับบันไดนะตอนนี้
นี่เราลงสวรรค์ชั้น14เมื่อกี้เราขึ้นมาชั้น16
โอเค อันนี้เรา
เมื่อกี้เราอยู่14
อยู่ในตัวมังกร นะครับเราขึ้นลงมาจากชั้น16แล้วนะครับตอนนี้เราก็ตอนขึ้นเราขึ้นลิฟต์มาแต่ว่าตอนลงเนี่ยเรา ลองเดินลงดูนะมันไม่ใช่บันไดเนาะจะเป็น
ป้าค่าลิฟต์รวมลงด้วยก็20 บาทเลยนะ
ใช่
มีพัดลมให้ด้วย
โอ้สบาย มันสนุกงี้
ใต้ท้องมังกร เรามาถึงชั้น13แล้วนะ
เฮงเฮง
ชั้น13แล้ว
เฮงเฮงด้วยอย่างเงี้ย
นะ
นะ
แล้วมีพัดลมสาธุสา
เฮงเฮงด้วยอย่างเงี้ย
ระวังนะลูก
12แล้วแป๊บเดียว
12แล้ว
บอกแล้วลมสบายมาก
แล้วมีพัดลมเป็นระยะระยะ
ฟ้า11แล้ว
ท้องมังกรท้องมังกร ตอนนี้อยู่ท้องมังกร ชั้น11
พัดลมอันนี้มันแรงเลย
ระวังลื่นนะลูกพี่ดิ
เราไม่รู้ไง
ไม่รู้ไง
ที่เขาบอกว่า แม่ชี้ว่าเราเดินขึ้นมานั่งพักเหนื่อยก่อนก็ได้นะ
โอ้สบายอย่างงี้
ที่เราเดินขึ้นก็ได้
ใช่ใช่
เราอยู่ชั้น9นะสวรรค์ชั้น9นะ
9 9ระวังลื่นนะคะ
ป้าหนูว่าลงอ่ะง่ายขึ้นยาก ขึ้นดีกว่าเท่าไหร่ก็ไม่ได้
อยู่ในตัวมังกรอยู่ตัวมังกรตอนนี้
ป้าบอกเลยว่าต้อง
ฮะ เดี๋ยวไปเจอข้างล่างครับ ดูทางออกแล้ว เรียบร้อย ไป ลงไปเลย มีบันได แล้วเราก็ไม่รู้นะหรือว่ามันเป็นบันไดอย่างเดียว บันไดแบบขั้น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 ขึ้นไปเนาะ อันนี้คือประตูทางเข้าแล้วเมื่อกี้เราลงมาจากท้องมังกร แป๊บเดียว ถึงจากชั้น16มาถึงชั้น1อะแป๊บเดียว ไม่นานไม่นาน นี่ตอนนี้ถึงแล้วเสร็จแล้ว
เอาไว้ซ่อมแซมหอสวรรค์มังกร
ลงทางเดิมหรือเปล่าครับลงทางเดิม
นะลงทางเดิม
ท่านมันสูงมากเลยระวังนะ
เอารองเท้ามา
ข้างบนชั้นเลยลูกรองเท้าเนาะ
โอเค ขึ้นบน โอเค เดี๋ยวจะไปหามุมถ่ายรูป แต่ว่าแม่อันนี้คือตึกที่เราขึ้นไปเมื่อกี้เป็นมังกรที่พันรอบตึก เนาะข้างบนจะเป็น มีพระองค์ปฐมแล้วก็มี หัวมังกรอยู่ข้างบนนะมีสามารถขอพรได้นะครับ จริงๆถ้ามาเนี่ยแนะนำว่าให้เดินขึ้นนะครับเพราะว่าเดินขึ้นเนี่ยจะได้บรรยากาศ ไม่ใช่บันไดเนาะเวลาขึ้นเนี่ยจะเป็นเหมือนเราขึ้นตามตัวมังกรเลยก็เดินไปเรื่อยๆจะเป็นทางชันนะเหมือนเราขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆเลย นะครับอย่างชั้น16ก็เรื่อยๆเพลินๆนะแนะนำ